สวัสดีครับเราเคยรอช้ากันที่ไหนฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับเซลดิสคนเดิมเพิ่มเติมคือ
เบสโรนั่นเอง
รอตายแหละ
เอา เมื่อกี้ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วย
เอาแล้วทำไมถึง เมื่อกี้ผมบังคับจอยพี่ยังไงก็ไม่รู้สินะ
ไม่ได้บังคับใช่
นี่ขนาด Xbox แล้วมา เคยกลัวไหม
เคย
เราจัดไปนะฮะ
เอาไม่เอาทีนี้
ด้วยทีมขั้นเทพ เอามาเดี๋ยวจะเล่นเหมือนกันเนี่ยนะ
ใช่
บ้าทีเด็ดเรามีมากกว่านั้น
เอา
เอาเมื่อกี้เป็นเลือกอันไหนนะ
อะไร
จัดไปครับไม่เคยรอช้านะกับทีมความเทพขนาดนี้นะฮะถือว่าจะเป็นอันแรกก็จริงนะแต่ว่าไม่เหมือนกันสักนิดนึงนะฮะเลยมาเจอกับทีมที่แต่งขึ้นมาเองนั่นก็คือทีมอูชูรากุทุรากามาราตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งชื่อว่า
ทีมInazuma Eleven Go Strikers 2013นะ
เดี๋ยวนั่นชื่อเกมไหมบางที
เต็งดิ
นะฮะ เราก็ไม่รอช้านะฮะกับการที่แบบว่า
นึกไม่ออก
คอนเทพนะฮะเราก็ต้องเอา ชื่ออะไรละเทมะชินโดนะฮะเริ่มก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยพระเอกของเรานั่นก็คือโกเอนจินั่นเองครับพระเอกของเรื่องนี้
เอนโดไม่บางดี
เอาจริงไหม
เอ้ยฟินิโอ
จัดไปครับไปแล้วครับผมไม่เคยรอช้านะฮะการแข่งขันครั้งนี้นะฮะดูกันซิว่าจะเด็ดเดือดแค่ไหนนะฮะ
กรรมการ
กรรมการเราเอาภาคแรกนี่แหละถือว่าเป็นอะไรที่เอาภาคสองก็ได้ตามใจตามใจเธอ เพิ่มเติมคือด่านนี้นะฮะ
ด่านที่โคโค่
ด่านบ้าบออะไรก็เล่นไปเถอะมันไม่ใช่สนใจด่านนี่ จริงไหมครับ
ครับ
จัดไปครับ
อย่าทำเหมือนมุดหลังนะเว้ย
ขยับขยับขยับเข้ามาใกล้
มันนะครับ
โดยการปะทะกับทีมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็ทีม Inazuma Japan Eleven 2013นั่นเอง Striker 2013ชื่อบ้าอะไรกันไม่รู้ นี่ฮะกับทีมที่แข็งแกร่ง
โอ้ยนี่ชุดเหมือนเลยเหมือนตาการ์ตูนเลย
โอ้ย มันก็คือทีมที่แข็งแกร่งยังไงเฟ้ย เจอกันหน่อยหน่อยแน่ อื้อ
เอื้อตานะ
เคยกลัวไหม
เอาใครได้ใครพี่ซิแม็ก
เฮ้ยเดี๋ยว ใครพี่แม็กเมื่อกี้ใครพี่แม็ก
เออ อ๋อ
มันต้องเจอแบบนี้ เวนนี่เหนื่อยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมขอโทษครับ
ไหน
ปุ๊บ
โอ้ยติดอาวุธ
สวม อาวุธตันติดอาวุธ
เทพดิศาสตร์เมกาซัสอาร์
ฮึบ ฮึบมาชินตัน
ฮัน
ตันเตอร์ไม่ใช่ที่ไหนหรอก <laughs> ไปแล้วครับลูกถีบเป็นกษัตริย์ครั้งนี้นะฮะเขาจะรับได้หรือไม่
ข้าเป็นที่เทพอยู่แล้ว เอาละ เอาไปเลย
เอาเลยเอา
สีมือเปลวเพลิงนี่
ครับ คาพิโอดีเฟมมาเฟ้ย
จำนะ เอื้อเข้าเลยสีมือเปลวเพลิงแล้วครับ
มันยังไงหนู
เอาคืนมั่งเอาคืนมั่ง
จัดไปครับ บอกได้เกิมเดียวเนี่ยว่าไม่โรยเชื้อกับการจัดไปครั้งนี้นะครับผมเริ่มกันแล้วนะฮะเริ่มกันแล้วนะครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ 1-0ยัง สไลด์ก่อนไปทีนึง เทมะปะทะเทมะเทมะแพ้เทมะเพราะว่าเทมะนั้นอ่อนแอกว่าเทมะนั่นเอง งง
<laughs> นี่ไง
เวยเอ้ย
ไปไหนเอ้ยแล้วแกนมีได้สกัดได้ไง
มีดิเฟ้ย นี่ไง
อันนี้มันแกนที่ไหน
แกน
อันนี้วายุเพลิงระบำ
เป็นไงล่ะฮึบ ถ้าสกัดไม่ว่าถ้ายิงก็มีถุยไม่มี ไปอีกเวยด้วย
เอา นี่ชินกับเกมบอลมากเกินเลยเล่นผิดเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม เอ้าเวนหมดซะก่อนอะไรมันกดทำไม ไม่เป็นไรฮะกับ
เจอหน่อยดิเจอหน่อย
ดูการสกัดของโกเอนจิ
เพื่อหายไปซะ
<laughs> งงการสกัดอยู่ได้ยังไงงง
อวตารเทพเขียวขวานธนู
ไม่มีธนู
กังหันพิฆาต เจ้า
บางทีก็พูดเบาไปนะจัดไป
อีน่า
อีแหน่อะไรดังไป ไอ้ความพอดีหรอกคนอย่างแกน่ะ เฮ้ยไอ้เว้ยได้อี
เอาสวยแล้ว
เฮ้ยกลัวเหรอ
ไอ้มาถึงเล่นบิซิมม็อกเลย
ไม่เล่นก็ได้ฟะ อุ้ยเกือบเข้าเวรกรรม
นี่ไงใครได้ใครได้ใครได้
ใครได้ล่ะนายโกไง นี่แน่เป็นไงกับการทำร้ายร่างกาย
เอาต้องกดโออีกแล้ว ลืมไปว่าไม่ใช่เกมบอลไม่ใช่เกม
<laughs> เกมบอลกดโอมันส่งเฟ้ย
บอลนุ
เปิดยาวครับเปิดยาว เฮ้ย
ตียิงก่อนไฟ
เว้ยเฮ้ย
เมกาตัน แฮเตอร์
ไอ้เว้ยเฮ้ย
จ้าไปเลย
เตะกลับ
รูท บอก
รุดอะไรลงกอนดับเบิลได
มันชื่อรูท
เอาจริงไหมขอโทษครับ
มีเรื่องหรอ
พี่ก็นึกว่าท่ารุด
วันได้
เอ้า
โง่
จะบ้ากระมังถังแตกนี่ขั้นสอง เคยกลัวไหมขั้นสองก็ขั้นสองเหอะฮึส
อี
แสกกลางพี่อาจจะ ยังไม่ทันได้พูดชื่อท่าเลย
การเข้าไปแล้วนี่
โกงหนัก
เจ๊ เจ๊ เป็นไง
โกง
ใครโกงวะนักกีฬาจาก พวกเรา
ก็ต้องเจอท่านี้หน่อย
มนุษย์ต่างดาวไม่มีคำว่า
แกนตอนเป็นมนุษย์ต่างดาวเฟ้ยดูนี่อวตาร
เคยโกง แล้วมันมีอวตารที่ไหน อันนี้มันพูดมันเอง
อวตารผู้บรรเลงประสาน
ไอ้นี่มันท่าของไทโยนี่
ฮึบเทรีสุริยันไทโยคิก
ไอ้นี่มัน
ย่า
เป็นอาจารย์ของไทโยเลยนะเนี่ยไอ้เกรน
เรื่องของ ใช่แล้วก็น่าจะท่าของไทโยแล้วก็แม็กซิมัม
แล้วเบสซิมัม ไทโยอะไรไทโย
ไทโย
โอเคว่าไทโย
ไทโย
เอาไอ้นั่นเนี่ยไอ้โจ๊ด
คนบ้าเลยชื่อไทยอไทโยนี่แหละแต่ว่าพูดผิดนิดนึงเอง
นิดนึงสีม่วง เร็วโพ ไปละไปตายซะเอือ แล้วทำไมตอนนั้นเวลาเรายิงมันกระจกเอ้ยเวลายิงเรามันเทพไอ้เวลาเป็นยิงทีมพี่เฟรมเนี่ยทีมเนี้ยทีมที่เป็นเล่นเนี่ย
ทำไมอะ
มันเทพทำไมเวลาแกยิงแล้วมันกระจก
อะไรวะพูดอะไรคืองง
แกไม่ต้องเข้าใจ
ผมไม่เข้าใจอยู่แล้วเฟ้ย กระโดดได้เพทั้งนั้นแหละไม่มีใครที่สามารถทำอะไรชินโดได้ขอให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีก็พอ มิกซี่แม็ก เฮ้ยมิกซี่แม็กดิเฮ้ย
มีสิ่งแรกเว้ย
อะไรอะคือมิกซี่แม็กอย่างเงี้ย
ตัวลูกนี้
แล้วไงอะ
สกัดไปก่อน
เฮ้ยทำไมพี่อวตารไม่ได้อะ
โง่ไม่รู้แล้ว
เอ้า
ไปละ
อะไรวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมิกซี่แม็ก โอ้โหขั้นสอง
มิสแม็กไปเลย
มิกซี่แม็กขั้นสอง
บิ๊กขึ้น ไป
โอ้โหเล่นบิ๊กขึ้นเลย ผมนี่ลงเลย คนละขึ้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไงวะ
เอ้ยกิน
อะไรอะ
เขี้ยวดึกดำบรรพ์ นี่นะ
โอ้โหเดี๋ยว ท่าออกมา ต้านไว้ อย่า นี่คือท่าที่ฝึกฝนตอนอนาคต
บอลอัก
นี่แน่ลืมไปว่าพวกเราไปอนาคตมาแล้วเฟ้ย
เหรอ
ยังทำอะไรไม่ได้
ไอ้นี่
ไปอนาคตมาแล้วครับทีมพี่เป็นอนาคตมาเพราะว่าพี่ขอช่วยเหลือจากโดเรมอนเพื่อไปฝึกฝนในอนาคตแล้วกลับมาอีกทีนึงเพื่อมาสู้กับแกงไงล่ะ
ดี ดุย ไอ้มีนะก็ไปอนาคตได้
ก็ใช่ไงก็นี่ไงไปอนาคต ทีมพี่ไปอนาคตทุกคนเฟ้ยเหมือนแกไม่มีวันเข้าใจหรอก
มันก็ไปทั้งทีมนั่นแหละแล้วนี่มาอย่างไรนี่
อุ้ยเดี๋ยวมันใช้ท่าก่อนฮึดเปลวเพลิง
อัดตอนนี้
อาโตนิกเบลฟ ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่มันเด้อ มีอย่างนี้ด้วยขั้นสองก็บอก
ขั้นสองบ้าอะไรขั้นสามไปเลย
มัดโงกุน จะเอาไปกิน ตุ่ม
ไอ้ยาแตกกันลาว
เลิก
เลิกเล่นเดี๋ยวเล่นมากี่มุกแล้วกี่ครั้งแล้วฮะถามหน่อย
เอาดิแกเล่นได้ เล่นบ้างนะ
อะโตนิก
เอาเปิด
แม็กซี่แม็ก ไม่มี
ก็เจ็บที่สิแบ็คได้ที่ไหน
ไอ้ก็ต้องจัดไปด้วยกระท่าธรรมดาแล้วก่อน อีไว้ได้ คอนสองก็พอ
พายุ
ฮึดวายุอัสลาตันโคโนฮะโอ้วายุเลยมันพูดทำไมเนี่ยพูดชื่อผิดเลย
ไม่ใช่ละ ส่วนตัวก็พอ
เกือบตีลังกาผิดแล้ว ฮึด
หวันโงกุน ปุ้มเป็นไง
อะไรวะ มันโกงแบบนี้วะ
ข้าลอยไงเว้ยเอาไปกิน
โกงมากๆอ่ะเอาไอ้นั่นล้มได้ไงเนี่ย
ยอดเลย
อีกเว้ยนี่ อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยเสร็จละ
เสร็จแล้วตีนะโจหน้านี่แหละ ปืนใหญ่ อัดอากาศถุยปืนใหญ่เทวะ
อัดอากาศ มีแต่ขั้นสองอ่ะ
นี่ตามจะกินข้าวเลยนะเนี่ย
การ์ตูนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวก็เข้าเนี่ยฮะ
ไม่เข้า
แต่กองมหาปลอย
ตีแรง
หลุดเลย
สามอ่อน
สามอะไรเดี๋ยวฟังพี่ตรงนี้
อ๋อ
มีลืม
แล้วที่มันเหมือนกันเนี่ยนะ
มันไม่ได้บอกเลยว่าทีมเอาเงินเนี่ยบอกแค่ ไงดีวะ แต่ก็ต้อง เอาตามที่เราคิดไว้แล้วแล้วกัน หรือว่าเฮ้ยมันล้มไปแล้วสินะ
ฟูโด
คุณโดคุงทำตามที่เราสวยสอนเอาไว้โอ้ มันก็ต้องเจอท่านี้หน่อย
นี่ใช่ไหม
พี่แม็กหาพี่เหรอ
ตูได้ก็ มังกร
เอ้าหลุดเลยโกงว่ะเฮ้ย ฮึด ประสานฮึบ
นี่มันได้ของเดนมาร์กนี่
เดี๋ยวท่าเทนมะ
แล้วบูคิดมาจากไหน
มาจากอนาคต ฝึกมาเฟ้ยเอางง
บิสแม็ก ถุย
คุยอะไรพี่แม็กอะไร
เซมือเปลวพง จ้า คันเทพเป็นไง
ไอ้เว้ยเด้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหนื่อย
เหนื่อย
ทำยังไงดีวะ
รักมากเกินอ่ะป่วยเลย
แต่ก็ต้องเจอแกลนหน่อยเฮ้ยไอ้เว้ยเด้ย เอ้า
เย
โกงเมื่อ้กี้ฟาวใบแดง
หมดเวลา
เอาหมดเวลาโกง บ้าเลย
นี่ตัวนี้มันไปอนาคตได้
ก็เนี่ยพี่ไปอนาคตมาทั้งทีมเนี่ยถือว่าจะเป็นตอนเด็กตอนโตก็คือไปอนาคตมาหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เรา จะไม่ยอมแพ้ละถึงแม้ว่า ทีมพี่จะกระจอกก็ตามแต่พี่จะเอาเอนโดเข้ามาแล้วเพราะว่าเอนโดคนนี้นะฮะไปอนาคตมาแล้วครับผม
อย่าบอกนะว่า
มิสซิแม็กให้ดูเองครับ
มาอาโกโก้ มาอันนี้ขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าเลยดีไหม
ดี
ไม่ดี
เดี๋ยวจะถามใคร
อันเนี้ยเดี๋ยวนะอันนี้ออกไปกัดจอกเอ
ไปว่าเพื่อน
เป็นเทพอยู่แล้ว แกไม่รู้ทำอะไรเอาไว้
งั้น ถ้าชินโดกระจอกขนาดนี้ ไม่เอาเดี๋ยว
เบต้าเลยเหรอ
เบต้าเคโรทีนมา ยอดไปเลย
ขาเรานี้ขาคนนี้สุดหล่อเปิดสมั่ง
เอาไงอ่ะ เริ่มกันไม่รอช้าแล้วนะฮะชินโดวิ่งเข้าไปหาครับเทนมะครับเตะบอลไปให้กับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เทนมะเขาไม่รอช้าเขาที่สไลด์นะครับผมเทนมะ
เทนมาที่ไหนเมื่อกี้ชินโด
เอาชินโดเหรอพูดผิดนี่ฮะเบต้าเราครับบอกเลยคำเดียวนะว่าเขาแข็งแกร่งมากเขาไม่ โดนชิงไปก่อนนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ให้ใช้หรอกนะพายุ
บอลอากาศ
ระเบิด อากาศบอลส์
ตุ่มบุม คาเซมารุเราน่ารักจริงๆเลย
เท่ไหมล่ะไอ้เวนี้กำลังจะเตะเลยเดี๋ยวท่าเดียวกัน
เอาไปกินนี่ ไอ้นี้มันของจริงนี่แหละ บนอากาศนี่ไงข้าเทพ
ไอ้เวเนย
หมดเลยวิชิแม็กเรา
ทำไงดีวะ
มันยิงมั่งยิงมั่ง
ไอ้ก็ต้องเจอนี่เทมมาคุเอ้ยชินโดคุง
ติงมาอีกแล้ว
แปลงร่าง คงเบ้ง
ไม่ใช่
เต้าปี
ไม่ใช่เล่าปีมัน
ไปหลง
เมื่อกี้นึกออกแล้วลืมไปเลยดีนี่กันมา
<laughs> ไอ้เวรในท่าอะไรเนี่ย
อัคคีสลาตันดราก้อนได ตีแน่เนี่ยแหละ
โอ้โห
พัฒนามาจากอัคคีสลาตัน
มิสแม็ก
ไม่มี
จริงไหม ปฏิโรดิมิเซ่เฮ้ย
ว่าแล้วนี่ไงนี่ไง
มาชินตันฮันเตอร์
ไอ้นี่แหละที่ตัวนี้แหละที่มันอยากได้มานานแล้ว
โอ้โห จริงไหม
จริง
นี่แหละคือท่าขั้นเทพที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าเทพไอชื่ออะไรละ ชื่ออะไรแล้วอะอะไรช่างมันเถอะอวตาร
เอนโดเมื่อกี้ผู้พิทักษ์ฝ่ามือเทพ
เอนโด ลืมชื่อ ผู้สร้างฝ่ามือเทวะ ก็เจอนี่ก็ไม่หน่อยน้ำแข็ง
นี่มัน Eternal Blizzard
Eternal Blizzard Celcos
แรงมาก
โอ้โห นี่เอาตัวอาโกโก้มาเลยเนี่ย
ใช่
ผมนี่รูดเสาเลยครับ
นี่
โอ้โหกระจอกมาก
อัดเทวะเว้ย กระจอก
โอ้ยหลุด
กระจอก
โอ้ย
ทีนี้แหละมันพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายครับ
เป็นไง
เพราะมันมีเอนโดมาแล้ว
ชินโดด้วย แปลงเป็นอะไรนะ
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้ละ
อีบ้าเอ้ย
ต้องเจอท่านสุลุงิหน่อย เอือ
ไปชินโด
อ้าว ก็ไม่ได้มีเกิด
แหมเป็นการแบบหลอกครับหลอกไม่ให้หรอก โอตันไม่ได้
วิธีแรกนั้นเราอวตารได้เหรอ
จึ๊บ ปิ้ง1 2 3แล้วก็ 5เป็นไง
ความเร็วสูง ลูกเตะความเร็วสูงแกแต่งตอนนั้น
สุดเตะความเร็วสูงใช่แล้วเฮ้ยวีเลยเหรอ
อวตารสิวะ
อวตารบ้านเธอไม่เม่
ไม่มีเอาก็เอามือขั้นเทพนี่แหละ
วี
นี่ เอือดิวแล้วครับที
เรียบร้อยครับเป้าตุงเลยครับผม
เดี๋ยวต่อไปเรียกทีมเกสมอง
เดี๋ยวจัดไป
เดี๋ยวลองเล่นดู
มา เอาเหนื่อยเวรกรรม
เสียเวลาแล้ว
โซโซ
มิสซิแม็ก โซโซ อ้าว
เบต้าอ้าว อ้าว
อ้าวเล่นอะไรกัน
เวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย
เจอข้อน้อย
โอ้
คลื่นสุญญากาศ
เวนโดนดูดแล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ยังไงดีฟะ
เอื้อเป็นไงฟิวเลย
แล้วบอกว่าหนีตั้งนานเอ้ยอีกเวนเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆฮึบเจออีกนี่ทีนึงฮึบลูกเตะความเร็วสูง
5-2ครับผม
ทึบทึบทึบ 5
5มีที่ไหน
ก็ไปกิน1 2 3 4 5แต่ว่าคือแบบว่าถ้ามิสซี่แม็กแล้วนะฮะบอกได้คำเดียวว่าสามารถยิงไปได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ขอให้คนนั้นเป็นคนดีก็พอ
เอื้อ
แล้วจินโดกลับร่างแล้ว
5-2ครับ นี่
เซ็งนั่น
เด็ดมากลูกเตะแรงมากอาเธอร์นะ
อ๋อถ้าแบบอุตส่าห์เซ็ตผมมาอย่างรอเมื่อกี้ผมลงเลย ซูโซ
มันบิสแม็กกับซามูไร อ้าว
อ้าวกำลังแบบว่า ไอ้เวรเอ้ย
คลื่นสุญญากาศ ไปพอเลยเป็นเมาะ
ไอ้ย่า
ไอ้กระจกคอฮ่า
โกงไหวป่ะนี่
โกงปะ พวกเราคืออ้าว
อ้าวผมพูดอยู่วันนี้พวกเราคือ
ข้าคือมนุษย์ต่างดาวไม่มีคำว่าโกง
ขอขั้น3 ไอ้เวรเอ้ย
ไม่ให้เลย
อะไรอ่ะ
บางก้อนเป่ายิงชุบ อีเอาเลย
ไม่เห็นว่ายิงฉุบสักนิด
แล้วมันมีคำว่ายิงฉุบกับมึง
อูแล้วเฟ้ยเฮ้ยไม่ให้
กินเลิกอะไร
คิลเลอร์สไลด์นี่คือใช้ในบาร์เซโลนาแล้วท่านี้
จี
โอ้โหไม่งั้นไม่แปลงร่างแล้วเฟ้ยกระจอกเกินไป ติดอาวุธเลยเทนมาคุงเย้ยไปกระซัดอาร์ตโอเวอร์โซน ฮึดโอเวอร์โซนแล้วคนละเรื่องแล้วนั่นมันชาแมนคิงเฮ้ยจ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย บอลอากาศต้านไว้ตั้งนานแล้วเว้ยกว่าจะได้
โอ้โหว่าแล้วเลยเข้ามาที่เทจะมาต้านนี่เอง
เอ้ย อ้าว
อ้าว
ไอ้เจ๊กันหรอ มาหาเสียว่าเอ็ก
มาลองใจกับฮาเตวะเอ็กแล้วกันฮึดจุ๊บลุด
6-2ครับเป็นการถล่มที่น่าเสียใจมากๆ
น่าเสียใจมากๆแกไม่ยอมเข้ามายิงเองไงล่ะ
แล้วมันติดไอชินโดเนี่ยตอนนั้น
<laughs> เออชินโดพลังหมดแล้วเลยเห็นไหม ทุกคนแบบว่าชินโดคุง
อ้าว
ชาร์จพลังแป๊บเฮ้ยแป๊บนึงขอเวลาชาร์จก่อน
เอามีอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยชาร์จก่อนแป๊บนึง ดูทุกคนดูวิ่งตามกันหมดเอาเฮ้ยอะไรวะ
ไปละ
ไอ้เว้ยเอ้ย
ไม่สนแล้วเว้ยหาตัวยิงก่อน เจอละ
ไอ้เว้ยเลย
เจาะได้โอโซนี่แหละ
ไอ้ยาต่อหน้าโกเลยชึบ
เฮ้ย
หมดแล้วหมดล่างแล้วหมดล่างแล้วฮึบ
ดาร์คทอร์นาโดไม่ใช่ดาร์คบอลซันกี
เคยกลัวเหรอ สวมโอเวอร์โซนเลย
เจ้ผู้พิทักษ์ฝ่ามือ
เทพผู้พิทักษ์ ฝ่ามือยูไล
เทวะ
ตึงตึงอุ้ยหลุด
เอื้อ กระจอก
โอ้โหดูมันด่าเพื่อนกระจอกดู6ดูคะแนนก่อน 6-3
อวตารยังเว้
ภาษาอะไรกับใจเธอที่ไม่เปลี่ยนแปลงโอเคชินโดคุงนายพลังเต็มแล้วฮึบส่งไปเลย
เต็ม
ชินโดคุง มันมีแค่ขั้น2ว่าทำไมวะชินโดนี่ ไม่ใช่หรอก
เอาเออดี
ฮึบ โบดี้มอซิมัม เอิดอีก
เอา
เอา
กัน
อุ้ยอุ้ย
กันลงไปเลย
โหจังกันต่อจริงกันต่อ
อัตเทวะเอ็กซี
หลุด
ชุม
อายาอาโกโก้รับได้ยังไงอ่ะเอาแว่นน่ะเอาแว่นน่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสกลินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้
นี่เลยทางเอา
ยไม่ให้ใช้หรอกนะเอาไปเลยฟูโดคุงเอาท่าที่ฉันเคยสอนนายไว้ มันก็คือ
มันก็คือนี่ไง
ไอเวนแล้วมันหลุด แล้วชาร์จใหม่อีกแล้ว
เธอ ว่าเจอหน่อยค่ะ
ชาร์จใหม่อีกแล้วว่าอะไรเชียวไม่เป็นไรยังรอดอยู่
นี่เลย ไม่รอด
ไม่ให้ใช้หรอกนะ
เอาเออดิ
ฮึบเยอะ ฮาเตะดาบเปกาซอส
แล้วมันมีดาบที่ไหน
โอดินไอ้ชื่ออะไรแล้วนะของคืนนี้
ไม่รู้ไม่ใช่ดาบสังหารดาบสังหารแบบ
เป็นนี่เนี่ยดาบสังหารท่าใหม่ ของฟูโดส
อากิโออากิโกะ
ช่างหน่อย
อากิโตะ
ชื่อน้ำมันไรเดอร์อากิโตะ
73ท่านผู้ชมครับ
เคยกลัวเหรอ
ไม่เคย อ้าว
เอ้า
เข็ดมือ
แล้วปล่อยทำไมอ่ะแล้วอยู่ยิงขั้นหนึ่งเนี่ยนะ
อีเลย
ขั้นอะไรนี่ขั้นหนึ่งไหม
ขั้นหนึ่ง ไม่เป็นไร
อ้าวโห ตีซ้ำด้วยปืนใหญ่
นี่แน่ปืนใหญ่เทวะ คุณปูหัดดูสมั่ง อ้าว
ผมนี่แบบว่าขั้นสามเลย
ขั้นสอง สอง
สองบ้าอะไรออกไปเลยหัดมาสยบไป มัดมืออยู่ไรพิฆาตธรณี
มัดแมนยู
บัดแมนยูบ้านเธอ แล้วก็เจอนี่หน่อย มันเป็นแกมันก็ไอ้ เว้ยเลย อะไรเนี่ย
บอกคนล่องหนวินเทอร์แทร็ปวินเทอร์แทร็ปต่างหาก
คนเรามีแถบมีแปลไทยแวงจิตด้วย อีกเว้ยเลย
เอาไปกิน นี่แหละ
อย่าด้านหน้าเลย
จอจอซะเลยมาสายฟ้าคิก
มาใส่ฟ้าคิก
เป็นไงเท่เลย
ขั้นสามแน่ๆเลย
ตายแน่แก
ไปตายเว้ยเอาไปทีนึง
ซอสฮันเตอร์
โอ้โหรับได้ด้วย
เอือซอสฮันเตอร์เรา
EP จะหมดแล้ว อะไรหนักหนาเอา
สู้อะไรสู้อะไร
สู้ไม่ได้
มา นี่เด้
โอ้โหนี่โหดจะโหดไปไหนบางทีก็ยิงไม่ได้ก็จะสกัดทำใจยิ้มอะไรก็ไม่รู้ตีล้มไปหมด
อ้าว เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ล้มไปให้หมด
ใครมาจี๊ดสุดเนี่ย
ไป โอ้ยเกือบเอ้า
เกือบหมดเวลาการแข่งขัน
โอ้ยชนะ โอ้โหชนะ อะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
มาแข่งตาหนึ่ง
ก็แทงอีกตาหนึ่งอยู่แล้วเว้ย งั้นต้องเจอบอกแล้ว
ไม่ใช่อย่างนี้
อะไรไม่อย่างนี้คืออะไร
เมื่อกี้กับนายกด
ก็ยังไม่เลือกไงก็ยังไม่เลือกไงทำไมต้องโกรธ
เอ้า
เดี๋ยวมันเอาของเกมบี
เอาไม่กดอะไรหมู่แล้ว อ๋อ
มา มันทีมพี่ เดี๋ยวทีมพี่ไม่บางที
กดผิด กดผิด
มาจัดไปฮะแบบตัวขั้นเทพที่แบบว่าทุกคนไม่สามารถสู้ได้
อุ๊ยมากเลยนะคะ
นะจอ นี่ฮะอีกทีหนึ่งฮะกับ part 7เราบอกว่าบอกได้คำเดียวว่าสู้สุดใจหน้าไหนพวกเราไม่กลัวนะจ๊ะเธอ
แกไม่ยอมเอาฟินิโอมาเล่นกันก่อน
แล้วทำไมอะความสุขเอามาก็ได้เอาฟินิโอ
เสิร์ฟ อ้าวมีฟินิโอเอ้ยออกไป
เอาแล้วเห็นบอกว่าไม่เอาฟินิโอ
ไม่หมาย
ก็พี่เอาฟินิโอออกอ๋อตอนครั้งที่แล้วใช่ไหมเออพี่เอาอีฟินิโอออกไปไงเทปะล่ะ
ถึง มาชินโด แกเป็นกัปตันซะ เยี่ยมไม่ใช่ถุย
มา
ไม่ใช่เดี๋ยว
เอาเลยเทมะเป็นกัปตัน เทมะไม่เป็นหรอกเทมะบอกว่าเลิกเป็นแล้วแล้วก็ให้ฟูจิกิเป็นแทน
เจ้ามัน ชินโด
นี่
ฟูจิ กิฟูจิกิบาน่าเลย คือเพี้ยนเลยทีนี้ เดี๋ยว ออกไปแอดฟอร์นิทีน แอดฟอร์นิตีน
ทีน เอิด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 เพื่อนเอิดเพื่อน
แอดฟอร์นิตีน อันหนึ่ง
คืออะไรครับนี่บางทีก็เลือกนานเกินไปไหมบางที
แอดหนึ่ง แกนต้องสกัดให้ได้
แกงแคนยอนไหมแกงแคนยอนอร่อยนะร้านกาแฟชื่อนี้ดังมาก
อยากไปภูเขาแกงเห็นนั่น
อาจารย์รู้จักด้วยไม่ธรรมดานะฮะเด็กป.3 อย่างนายนี่แบบว่ารู้จัก
ป .5 ป.3 อย่างนายใครคือนาย
ป.5 ทำเป็นที่โชว์5นี่ ไม่อยากจะพูดนะครับผมโอเคตัดไปฮะกับด่านที่แบบว่าทุกคนรู้จัก คือด่านโลกนั่นเองนะครับผม
มา
เราจะมาสู้กันแบบว่าซูซีซีซู
สู
กับการมิสแม็ก18 รอบนั่นเองนะครับผม
ใส่ไก่สิกะ
พีไอไคจ้ะ
ว่าซีไอไปได้แล้ว
เราต้องเจอกันอีกทีนึงนะครับกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดกับทีมของกับผมนะฮะแล้วก็
เอ้ยนี่มันชุดไประดับโลกหมดเลยเหรอ
ใช่ระดับลักได้ไหมระดับลักระดับดาวอังคารได้ไหมระดับดาวอังคาร ระดับดาวพฤหัสได้ไหม
คนละเรื่องละ
เนปจูนไม่มีนะยังจะเล่นอีก โอ้โหเคยรอช้าที่ไหนอาโกโก้ฮะศูนย์ยิงศูนย์หน้าที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะอาโกโก้
อีนะอาโกโก้ซูน่านี่เก่งจริง
เวียนเอ้ย เวียนเอ้ย นี่ฮะ ชาร์จไปเลยชาร์จไปเลยไปเลย ไอ้อย่าไปยุ่ง
โดนเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยสชาร์จตั้งนาน
คิลเลอร์สไลด์เฮ้ยจะคิลเลอร์สไลด์ ไปไหน ทางนี้
สนัด โอ้ยไอ้เขียว
มันชื่อเปล
แฟร์
อ่ะ
นี่เป็นไงการแย่งแบบว่าสูสีมากเฮ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
นี่เป็นไง
แล้วบอกอย่าเข้าใกล้ โอ้โห
เทพวายุเลิงระบำ
โอ้โหสุดยอดกระเด็นไปแล้วนะครับผมไม่รอช้าไม่รอช้าฮึดกับไทโย
ตีนะ
โอ้ฮิวนั่นมันชัยโย โดนเข้าไปครับลำแสงสุริยันของชัยโยโอ้ย
ไทโย
ฮึดจ้า
รถเล็บอุลตร้าแมน
แล้วก็แปลงร่างเป็นลิงยักษ์
ถุย
เดี๋ยวนั้นเบจิต้า อีกเวเลยเอาสักพลังหมดเลยงั้นเอาโกโก้นายยิงแทนซะโอ้ เราจะไม่รอช้าอันนี้คือพลังที่คุณปู่เคยให้ฉันเอาไว้
แล้วมันมีอวตาร
เฮ้ย ไอเวนไม่มีอวตาร
นี่อวตารของแก นั่นไง